เมื่อเดินทางมาถึงจุดอันห่างไกลนี้ นักธรณีวิทยาออสเตรเลียฟิลิปเพลฟอร์ดคือคนแรกที่ค้นพบการก่อตัวของสโตรมาโทไลต์ เพลฟอร์ดชี้ว่าพืชทะเลจำพวกแบคทีเรียที่หายากซึ่งพบในชั้นฝ้าบางๆที่เคลือบผิวน้ำคือผู้ที่สร้างโขดหินขึ้นมา
สโตรมาโทไลต์เกิดจากจุลชีพชั้นบางๆซึ่งค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละชั้นปีแล้วปีเล่า พวกมัน ใช้พลังจากแสงแดดในการหาอาหารนะครับและมูลของพวกมันก็ตกตะกอนกันจนกลายเป็นหิน
นักธรณีวิทยาคนอื่นรับรองความสำคัญในการค้นพบของเพลฟอร์ดลวดลายที่พวกเขาพบในหินอายุพันล้านปี ความจริงคือสโตรมาโทไลต์ที่เก่าแก่จนกลายเป็นหินการค้นพบของเพลฟอร์ดจุดประกายการปฏิวัติเรื่องฟอสซิล
พอคนรู้ว่าโครงสร้างประเภทนี้เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตพวกเขาจึงย้อนไปดูบันทึกเรื่องหินและพบว่าพวกเขาเคยพบโครงสร้างลักษณะเดียวกันนี้จึงอนุมานได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวโลกมา สามพันห้าร้อย ล้านปีแล้วพวกมันคือบรรพบุรุษตัวจริงของทุกสรรพสิ่งบนโลก ความจริงเรากำลังมองทวดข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 องปู่ย่าตายายของเราอยู่ครับ
บันทึกเรื่องหินแสดงให้เห็นว่าเมื่อ สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อนสโตรมาโทไลต์ออกลูกหลานไปทั่วโลก ชายหาดทุกแห่งบนโลกมีลักษณะเหมือนชาร์กเบย์ และเมื่อมีสโตรมาโทไลต์อยู่เต็มน้ำตื้นพวกมันก็เริ่มเติมเต็มชั้นบรรยากาศด้วยออกซิเจน
ดาวเคราะห์โลกในระบบสุริยะคือดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีบรรยากาศประกอบด้วยออกซิเจนจำนวนมากครับ นักธรณีวิทยาคิดว่าออกซิเจนมาจากปฏิกิริยาของสโตรมาโทไลต์เท่านั้น
สาหร่ายเปลี่ยนแสงแดดให้เป็นออกซิเจน กระบวนการที่เรียกกันว่าการสังเคราะห์แสง ตลอดระยะเวลา สองพัน ล้านปีสโตรมาโทไลต์รุ่นแล้วรุ่นเล่าปล่อยออกซิเจนออกมากว่า ยี่สิบ ล้านล้านตัน ตอนแรกก๊าซละลายหายไปในมหาสมุทร กัดกร่อนธาตุเหล็กนับพันล้านตัน แต่สุดท้ายมันก็ช่วยเติมเต็มชั้นบรรยากาศ และทำให้โลกเปลี่ยนแปลง รูปพรรณสันฐานโลกยุคแรกสุดเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อธาตุเหล็กขึ้นจากมหาสมุทรพวกมันเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีฟ้าเมื่อออกซิเจนเคลื่อนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ มันเจือจางคาร์บอนไดออกไซด์หนาๆที่เหลืออยู่ และทำให้อากาศบริสุทธิ์ หลังจากเกือบ สองพัน ล้านปีแห่งการสร้างออกซิเจน ดาวเคราะห์สีฟ้าก็ถือกำเนิด ตอนนี้โลกมีมหาสมุทรสีฟ้าและท้องฟ้าสีคราม ที่ระลึกจากยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้อยู่รอดมาถึงปัจจุบัน ในชั้นตะกอนผืนมหึมาที่อุดมไปด้วยเหล็กซึ่งแต่เดิมถูกฝังอยู่ใต้พื้นมหาสมุทรโบราณ สายแร่เหล็กที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจทุกวันนี้ พวกมันคือแหล่งสำคัญในการทำเหมืองแร่เหล็กทุกแห่งในปัจจุบัน หลังจากยุคแห่งการสร้างออกซิเจนโลกก็น่าจดจำมากกว่าเดิม แต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นโลกที่เรารู้จัก เหตุการณ์กลียุครอบใหม่ก็เกิดขึ้น ตลอดพันล้านปีหลังจากนี้การขยับในที่ลึกจะฉีกเปลือกโลกให้แยกจากกันและสิ่งมีชีวิตซึ่งเพิ่งเริ่มปรากฏชัดจะเผชิญกับการทดสอบที่สาหัสที่สุด
แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงจนเป็นดาวเคราะห์สีฟ้าที่คุ้นตากันแล้วนะครับก็ใช่ว่าโลกจะหยุดนิ่งนะครับเพราะตราบเท่าที่ใจกลางโลกยังมีความร้อนและก็เคลื่อนตัวทุกอย่างก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ การค้นพบฟอสซิลและการศึกษาชั้นของดินนั้นจะทำให้เรารู้นะครับถึงการเปลี่ยนไปของโลก
หนึ่งพันห้าร้อยล้านปีก่อน ดาวเคราะห์โลกมีอายุเกือบ สามพัน ล้านปีแล้ว เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมันที่มันเริ่มคล้ายคลึงกับโลกที่เรารู้จัก ออกซิเจนที่เพิ่งมาถึงเปลี่ยนมหาสมุทรให้เป็นสีฟ้า และแผ่นทวีปก็ใหญ่ขึ้นจนครอบคลุมผิวโลกเกือบหนึ่งในสี่ แต่การขยายตัวของแผ่นทวีปยังไม่สิ้นสุดใต้มหาสมุทรแรงข้างในที่ลึกยังทำงานอยู่จัดเรียงตำแหน่งของมันใหม่ แผ่นทวีปเคลื่อนตัวทีละน้อยจนไม่ทันสังเกต มาร์ค แม็กเมนามินคือผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีแปรสันฐานที่ศึกษาการเคลื่อนตัวของทวีป จนกระทั่งยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นี่จึงเป็นศาสตร์พื้นฐาน
ในศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ทุกคนเห็นตรงกันว่าแผ่นทวีปอยู่กับที่ ภูมิประเทศทุกอย่างและแผ่นทวีปอยู่นิ่งๆในที่ของมัน
แต่แล้วความคิดเห็นนี้ก็มีปัญหา หนึ่งในปริศนาลึกลับที่สุดคือตำแหน่งทางธรณีวิทยาของซากฟอสซิล
ไทรโลไบต์ อย่างอันทางซ้ายมือผมเนี่ยเป็นซากของจีนัสพาราด็อกซิตี้
พาราด็อกซิตี้น่าฉงนสมชื่อมันคือสิ่งมีชีวิตน้ำจืดที่แพร่กระจายไปอย่างประหลาด
ไทรโลไบต์นี้ถูกพบทางตะวันออกของอเมริกาเหนือครับ และยังพบในอังกฤษซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก
พาราด็อกซิดี้น้ำจืดไม่สามารถว่ายข้ามมหาสมุทรน้ำเค็มอันกว้างใหญ่ได้ และพวกมันก็ไม่ใช่ฟอสซิลเดียวที่แสดงถึงการแพร่กระจายข้ามทวีปอย่างน่าประหลาด นักธรณีวิทยาพยายามหาคำอธิบาย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ทฤษฎีพื้นฐานใหม่เกิดขึ้นที่กรีนแลนด์ ซึ่งจะวางรากฐานแก่การศึกษาด้านธรณีแปรสันฐานและเขย่าวงการวิทยาศาสตร์โลกด้วยหลักฐานที่พบ ทฤษฎีใหม่นี้ถูกนำเสนอโดยนักวิทยาศาสตร์อากาศชาวเยอรมันอัลเฟรด เวเกเนอร์ ชายผู้ใช้เวลาส่วนใหญ่วิจัยชั้นบรรยากาศในพื้นที่รกร้างอันหนาวเหน็บของกรีนแลนด์ แต่เวเกเนอร์หลงใหลเรื่องปริศนาฟอสซิลของนักธรณีวิทยามาโดยตลอด และยืนกรานหนักแน่นว่าคำตอบนั้นชัดเจนอยู่ต่อหน้าแล้ว
ตั้งแต่มีแผนที่โลกที่ถูกต้องไว้ใช้กัน เด็กนักเรียนหรือใครๆก็บอกได้ว่าชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้กับชายฝั่งตะวันตกของแอฟริกาประกบกันได้พอดี เรื่องนี้ถูกวงการวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงปฏิเสธมาตลอดโดยบอกว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญไม่มีความหมายอะไร เด็กๆที่ผิดหวังมากมายถูกเมินและถูกบอกว่าความคิดของพวกเขาผิด
เวเกเนอร์เสนอแนะว่าแท้จริงแล้วแผ่นทวีปเคยติดกันมาก่อน ภายหลังจึงค่อยแยกออกจากกัน การสังเกตของเขาในกรีนแลนด์ทำให้เขามั่นใจว่าทฤษฎีแผ่นทวีปเคลื่อนเป็นไปได้
ผมคิดว่าแรงบันดาลใจของเขาคืออุตุนิยมวิทยาเขาอาจเห็นรอยแตกบนแผ่นน้ำแข็งทำให้เกิดการตั้งสมมติฐานกับหินแข็งบางส่วนของโลกด้วย
แต่มีนักธรณีวิทยาน้อยมากที่ยอมรับทฤษฎีพื้นฐานทางอุตุนิยมวิทยา
พวกเขาปฏิเสธ สิ่งที่เวเกเนอร์พูดโดยสิ้นเชิง มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากในการผลักแผ่นทวีปผืนมหึมาไปตามพื้นมหาสมุทรจนไปอยู่ไกลกันตั้งครึ่งโลก
ตลอดชีวิตของเขาเวเกเนอร์ต่อสู้เพื่อหาหลักฐานให้ทฤษฎีของตน แต่ความพยายามที่กล้าหาญของเขากลับนำไปสู่มรณกรรมในที่สุด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การเดินทางครั้งสุดท้ายเพื่อสำรวจกรีนแลนด์จบลงด้วยเรื่องเศร้าเมื่อเขาหลงทางในพายุหิมะ
ในสถานการณ์ที่มีหิมะบนธารน้ำแข็งเป็นเรื่องยากที่จะหาทางเจอ เมื่อหลงจากที่พักและสมาชิกในคณะสำรวจเขาก็หลงทางและเสียชีวิตกลางหิมะนั่นเอง
เวเกเนอร์ตายไปแล้ว แต่ทฤษฎีเรื่องแผ่นทวีปเคลื่อนของเขายังอยู่ต่อไป ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นหลังกองทัพเรือสหรัฐทำแผนที่พื้นมหาสมุทรโลกซึ่งแต่เดิมตั้งใจจะใช้ทำสงครามเรือดำน้ำในสงครามโลกครั้งที่สอง แผนที่อย่างละเอียดนี้เผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของโลก รอยแตกของภูเขาไฟใต้น้ำที่เชื่อมถึงกันและร่องต่างๆนั่นเอง ที่แยกมหาสมุทรออกเป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดมหึมา แผ่นเหล่านี้ก่อให้เกิดแม่แบบในการศึกษาศาสตร์ใหม่เรื่องธรณีแปรสันฐาน รอยแตกและร่องต่างๆตอบโจทย์เรื่องการเคลื่อนตัวของแผ่นทวีป ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าพื้นมหาสมุทรสับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง
ธรณีแปรสันฐานได้แรงผลักดันอย่างเต็มที่จากการล้มของเก่า และการสร้างของใหม่
ลึกลงไปใต้พื้นผิวชั้นหินเคลื่อนที่หมุนเวียนกันไปอย่างต่อเนื่อง ตามกระแสการเคลื่อนตัวของความร้อนที่เกิดขึ้นอยู่ใต้โลกลึก กระแสเหล่านี้ผุดขึ้นที่ไหนที่นั่นก็เกิดรอยแตก แผ่นเปลือกโลกถูกผลักให้ห่างจากกัน โดยมีแผ่นมหาสมุทรใหม่ขึ้นมาแทนที่ เมื่อกระแสดังกล่าวจมกลับลงไปในโลกพวกมันก็ลากเอาแผ่นมหาสมุทรเก่าให้จมลงสู่ภายในโลกเมื่อแผ่นมหาสมุทรเคลื่อนแผ่นทวีปก็เคลื่อนด้วย
แผ่นมหาสมุทรลากแผ่นทวีปไปกับมันด้วยกระบวนการนี้ก็เหมือนบันไดเลื่อนหรือสายพานลำเลียงนั่นเอง
กระบวนการเกิดมหาสมุทรยังพบเห็นได้ในปัจจุบัน บนเกาะหินกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ตั้งอยู่บนสันเขากลางแอตแลนติก แนวภูเขาไฟใต้ทะเลยาว หนึ่งหมื่น ไมล์ ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในรอยแตกลึกของเปลือกโลก
ไอซ์แลนด์เปรียบเหมือนยอดของแนวเทือกเขานี้ฮะเหมือนมีภูเขาไฟขนาดยักษ์ตั้งอยู่บนยอด
ผู้ชำนาญด้านแผ่นดินไหวพอล ไอนาสันศึกษาภูเขาไฟของเกาะอันห่างไกลนี้ ภูเขาไฟซึ่งช่วยในการขยายตัวของมหาสมุทรแอตแลนติก บางครั้งการปะทุอย่างแปลกประหลาดก็ยืนยันถึงกระบวนการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การปะทุตามรอยแยก การปะทุตามรอยแยกคือกำแพงแห่งไฟ พวกมันอาจยาวถึง ยี่สิบห้า ไมล์และพ่นลาวาขึ้นสู่อากาศสูงเป็นร้อยฟุต
คนกลัวการระเบิดพวกเขาจึงเคารพภูเขาไฟครับ
รอยแยกเหล่านั้น คือแนวแตกลึกที่ทำให้เกิดมหาสมุทรแอตแลนติกทั่วทั้งเกาะ พาดจากตะวันออกเฉียงเหนือไปจนถึงตะวันออกเฉียงใต้